สวัสดีครับพบกับน้องกล้วยหอมนะครับดูอาการดีดยังไม่หายกำเริบนะครับตอนเย็นๆดูดูดู
เสียงหน่อยแล้ว
วันนี้พ่อควานเลิกงานมาไวครับ
เสียงหน่อย เสียงหน่อย
อาการดีดน้องกล้วยหอม
เสียงหน่อย
ยังไม่หยุดนะครับตอนนี้ยังดีดอยู่ยังดีดอยู่
เสียงหน่อยเสียงหน่อย เสียง
นี่บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับตอนเย็นๆนะครับ
เสียงหน่อย เสียงหน่อย
น้อยผมแดงยังดีดอยู่ครับดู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 สิ อุ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย เด็กน้อยจะเข้าสองเดือนนะครับเดี๋ยววันที่สองนี้เต็มสองเดือนเลยครับดูวิ่งไปแล้ว ครับ
มานี่มานี่มานี่เร็ว
อยู่ใต้ท้องแม่ครับอยู่ใต้ท้องแม่แล้วนี่
มานี่เร็ว มานี่เร็ว
ซนครับวิ่งเล่นตลอดครับตอนนี้
มานี่มานี่มานี่
ไปกินอะไรมาเนาะดีดีแท้กล้วยหอมเนี่ย
เร็ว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  เร็ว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 
ตอนนี้อยู่ใต้ท้องอยู่ใต้ท้องอยู่เดี๋ยวก็มานะครับก็ดู กินนมไปกินนมครับกินนม นั่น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 เห็นไก่แล้วครับเห็นไก่แล้วเอฟ
นี่เลย นี่เลย
ซี
นี่เลย
อืมอืม
มานี่เลย
หูกลางนะเอ้าเอ้าดูดูดูคุณแม่ดึงลูกไว้ครับดูดูดู อย่าไปทำอย่าไปทำ ไก่ตัวเล็ก ไปกินนมก่อนครับเหนื่อยเหนื่อยดีดมาทั้งวันวันนี้ กินนมก่อนนี่ครับ ยังหานมกินอยู่ครับตอนนี้หานมกินอยู่ อาการยังไม่หายนะครับตอนนี้ตอนเย็นแล้ว หาวดงดง เดี๋ยวไปดูน้องกินนมเสร็จนะครับจะไปทางไหน กินนมอิ่มแล้วกินนมอิ่มแล้ว
มานี่มานี่
อืม ไก่บ่ไก่บ่
มานี่มานี่มานี่
ดูครับ ดูครับ
มาเลยมาเลยมาเลย
อืม
วิ่งมาเลย
อืมอืมอืม
เออ
มาแล้วมาแล้วนั่น นั่นนั่น จะมาให้หยอกนะครับจะมาให้หยอก เสียใจเสียใจเขาไม่หยอกวายวายวายนะ น้องไอ้ผมแดง คนน้องเริ่มดำแล้วนะครับเดี๋ยวจะค่อยเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
เสียงหน่อยแล้ว
ออกมาจากแม่ไกลมากครับตอนนี้
เสียงหน่อยแล้ว เสียงหน่อย เอาเสียงหน่อย
ดูครับดูดู
เสียงหน่อย
น้องกล้วยหอมครับ
เสียงหน่อย
มาคนไหนไปหาคุณตาครับไปเล่นอยู่กับคุณตานู่นทางนู้นครับ
เสียงหน่อย นี่
ครับนู่นเล่นอยู่นู่นเล่นกับคุณตาแล้ว
เสียงหน่อยเสียงหน่อย เสียงหน่อย
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับตอนนี้ ยังดีดอยู่
สูง
ไปดูเขาหยอกกันกับคุณตาดูดูครับ
สูง คนสูงแล้วคนสูงแล้ว คนสูงสูงสูง สูง สูง โอ้ย สูงอ่ะ
กันสี่ชั้นนะครับคอกต้องกันสี่ชั้นแล้ว ขันกันถูต้นไม้ครับ
สูงสูงสูง สูง สูง
เล่นกับคุณตาตอนนี้เล่นกับคุณตาอยู่ดู
สูง สูง เจ็บ เจ็บนะเจ็บอ่ะเจ็บเจ็บเนี่ยเจ็บ เจ็บอ่ะ เจ็บเจ็บดูดูเจ็บ เจ็บเออ
อืมคุณคุณตาเริ่มหัดแล้วครับเริ่มหัด
เออ มาส่ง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 มาเร็ว มาส่งมาเร็ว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 ส่งมาขึ้น เออเก่ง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  เก่งเก่งเก่งมากเก่งมาก เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ
ดูครับดูคุณตากำลังหัดช้างน้อยอยู่ครับ
เออ
ฝึกน้องเข้าโรงเรียนตั้งแต่เล็กหน่อย
เออมามาส่งมาส่งมา มาส่งมาส่งมาส่งมาเออ เก่งว่ะเก่งว่ะ เก็บเก็บ เก็บดูดูเก็บ เออเก็บ เก็บเออ
หัดไปวันละนิดนะครับ เอฟ ซี หัด
มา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 
หัดน้องไปวันละนิดแล้วก็เป็นเองครับ
ส่งคืนเลยมามา มาส่ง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 มา มามาส่งมา เร็ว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  เก็บมาเก็บมา
ไม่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 หวงแม่เลยครับดูไม่ติดแม่เลยครับตอนนี้ จะติดเฉพาะเวลากินนมนะครับ เอฟ ซี ดูแม่เขาอยู่นู่นเลยนะ อันนี้มาเล่นอยู่กับคุณตาอยู่เนี่ยเล่นพ่อควานอยู่เนี่ย จ้ะ นี่ไง นี่ไง ดูสายตาของเธอสิ อือหือ อือหือ ไหนขาขานี่ปะอือหือเฮ้ยดูครับ ขานี่ไว ไวแท้ คือไวแท้ดูขาขาหลัง ขาหน้าเหยียบเหยียบบ่ จะเหยียบชันบ่ อันนี้ยกขามา ยกขามา เอาขา ขามัน เออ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  เออ ฟันกำลังออกครับคันแขวคันแขว คันแขวดูว่าแตะขาเขาดู เฮ้ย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  เฮ้ย ขานี่ขานี่ขานี่ยกมาเออเออยกมายกมา นี่จับขาได้แล้วนี่นี่นี่ดูครับ ขาเล็กๆนี่ อืมอืมอ่า อ่า อ่าเฮ้ยเฮ้ยนี่จับขาหลังเนาะ จับขาหลังเนาะเฮ้ย คันวะคันวะอู้ คันครับตอนนี้คัน พัฒนาการน้องดีมากครับตอนนี้ดีมาก ร่าเริงสดใส เก่ง ขี้ดื้อจอมป่วน ได้ทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่ากล้วยหอม อืม งวงเล็กๆงวงเล็กๆนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตพัฒนาการของน้องให้ เอฟ ซี ดูไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องกล้วยหอมด้วยนะครับผม นะบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อน นะมา ดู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 อ้าวบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีจ้า ขอบคุณครับ